ครับ สวัสดีครับ เกษตรกรผู้มีอาชีพเลี้ยงงัวนะครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสมหวังชาแนลนะครับ ช่องเล็กๆ นะครับ ช่องเปิดใหม่ โดยคุณครูสวัสดิ์ สมหวังนะครับ เป็นผู้พาพี่พาน้องไปพบพ้อกับงัวงาม เป็นการเปิดราคางัวอยู่หน้าคอกหน้าฟาร์มนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ขอฝากช่องสมหวังชาแนลไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องชาวงัวนะครับ ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการทำคลิปมาฝากพี่ต้อนน้องนะครับ ครับ มื้อนี้ก็ไปพบพ้อกับการเปิดราคางัวถูก ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็สมหวังชาแนลนะครับ พาพี่พาน้องเลาะหางัวงามนะครับ มื้อนี้ก็มาอยู่ฟาร์มกะของอีกมื้อหนึ่งครับ นะครับ มาเปิดราคางัวน้อย แม่สาวน้อยนะครับ อายุ 11 เดือนนะครับ เป็นงัวลูกคอกกะของเองนี่แหละครับ เป็นลูกสาวเจมส์บอนด์ 007 นะครับ แต่ว่าใบหลอดนั่นหายครับ หนูกัดนะครับ หาบ่เจอเลย แต่ว่าได้ผสมเองนะครับ ได้ผสมเองเป็นเจมส์บอนด์ 007 นะครับ ลูกสาวเจมส์บอนด์ สีนี่บ่ถึงกับว่าเป็นสีแดงจัดจ้านนะครับ สีข้าวเปลือก ข้าวเปลือกนะครับ สีเม็ดข้าวเปลือกส่ำหนึ่งนะครับ ความสูงประมาณ 135 บวกครับ สูง 135 บวก งัวตัวนี้ครับ ชิปนะครับ ชิปกระชับ สวยงามนะครับ หน้าหวานนะครับ หน้าหวาน เบิ่งหน้าเพิ่น ก้มกินหญ้าบ่เงยเลยครับ กินหญ้าเก่งครับ หูกว้างนะครับ เป็นลักษณะของงัวบราห์มันนะ เอิกกว้างครับ หลังเปเลยครับ มีเส้นแดงกลางหลัง แสดงว่างัวตัวนี้สีแดงไปหน้านะครับ เบิ่งหน้านะครับ หน้าหวาน งัวตัวนี้ เขาบ่ได้เฮ็ดดอกครับ ธรรมชาติ เล็บนะครับ เล็บเท้านี่สวยงามนะครับ สวยงามเลย เล็บนางฟ้านะครับ เล็บเท้าสวยงาม เบิ่งเครื่องครับ เครื่องแดงผ่าดำครับ เครื่องแดงผ่าดำ งัวตัวนี้เครื่องแดงผ่าดำนะครับ หางเปนะครับ หางเปสวยงามนะครับ ท้ายนี่โอ้ยงามเลยครับ ก้นงามนะครับ งัวตัวนี้ครับ เบิ่งรอบๆ โตครับ ช่วงโตกะยาวนะครับ โพนนะครับ เป็นงัวโพนลามลึกนะครับ งัวน้อยตัวนี้นะครับ แม่สาวน้อยตัวนี้ ลามลึก แต่ว่าสีนี่บ่ถึงกับว่าแดง เป็นเม็ดข้าวเปลือกนะครับ สีเม็ดข้าวเปลือก งัวแม่สาวน้อยตัวนี้กะเปิดไว้นะครับ ผมเปิดไว้ในราคา 40 นะครับ 40 40,000 บาทครับ พอเอาไปเลี้ยงนะครับ เอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกอยู่ค่ายอยู่คอกกับของใดนะครับ งัวตัวนี้นะครับ กินหญ้าเก่งนะครับ เชื่องนะครับ จับได้ลูบได้นะครับ งัวตัวนี้นะครับ ครับ ก็ถ้าสนใจนะครับ ก็โทรมาหาผมนะครับ ครูทัศน์ เบอร์โทรก็ 098 016 5966 นะครับ หรือจะมาเบิงอยู่ฟาร์มนะครับ มาเบิงอยู่ฟาร์มได้นะครับ พิกัดกะบ้านพลับ ตำบลดูทุ่ง อำเภอเมือง จังหวัดยโสธรครับ กะถ้ามาถึงฟาร์ม มาฮอดมาถึงกันนี่ก็พูดคุยกันได้ครับ ต่อรองกันได้ ราคา 40,000 นี่ก็ลดได้นะครับ กะฝากพี่ฝากน้องนะครับ เอาไปเลี้ยงแบ่งปันกันไปนะครับ งัวงาม อันนี้ถือว่าเป็นงัวลูกคอกผมนะครับ ผมมาเปิดราคานะครับ กะถ้าผู้ใดสนใจกะเชิญนะครับ โทรมาหรือจะมาเบิงอยู่ฟาร์มได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้อง ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ช่องสมหวังชาแนลนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการอาสาพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิงงัวงามนะครับ กะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ